ทำครับ สวัสดีครับ เพื่อนใน YouTube ครับ ก็คือวันนี้นะครับ มาลงระบบน้ำนะครับ ทำเป็นระบบน้ำหยดนะครับ เอาสายยางมาต่อนะครับ เอาสายยางมาต่อ ท่อมาต่อ เดินระบบน้ำ ทำเป็นน้ำหยดนะครับ ก็สภาพก็โอเคนะครับ เนี่ยครับ มันก็โอเคนะครับ น้ำในที่นาของเรานะครับ ในการปลูกหญ้าแพงโกล่านะครับ เดี๋ยวอีกหน่อยนะครับ ก็จะปลูกเพิ่มนะครับ เดี๋ยวจะขยับปลูกเพิ่มนะครับ ตอนนี้วัวยังไม่มานะครับ ยังไม่ได้ไปเอาวัวมาจากอำเภอศรีธาตุนะครับ จะแบ่งวัวออกเป็นสองคอกนะครับ เพื่อทำการขยายให้มันใหญ่ขึ้นนะครับ ขยายฟาร์มให้มันใหญ่ขึ้นนะครับ เพื่อให้เพียงพอนะครับ เพื่อให้หญ้านะครับ หญ้ามันเพียงพอต่อการกินของน้องวัวของเรานะครับ หญ้าแพงโกล่าปลูกไม่ยากนะครับ หญ้าแพงโกล่าปลูกไม่ยากนะครับ ถ้าจะปลูกนะครับ ก็คือแนะนำให้ปลูกตอนหน้าแล้งนะครับ ทำไมถึงปลูกหน้าแล้ง เพราะหญ้าที่อยู่ในหญ้าเจ้าถิ่นนะครับ หญ้าเจ้าถิ่นมันมักจะเกิดในช่วงหน้าฝนครับ เยอะมาก เยอะมากเลยนะครับ ถ้าปลูกหญ้าแพงโกล่าปลูกตอนหน้าแล้งนะครับ แต่น้ำต้องเพียงพอนะครับ น้ำต้องเพียงพอ ถ้าน้ำไม่เพียงพอเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อย แห้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่ครับ ระบบน้ำนะครับ หน้าแล้งก็จะประมาณนี้นะครับ ระบบน้ำ สบายๆ ครับ หญ้าแพงโกล่า ดูแลไม่ยากครับ ตายยากด้วยนะครับ ตายยากนะครับ ถึงจะขาดน้ำนานแค่ไหนมันก็อยู่รอดนะครับ มันก็อยู่ได้นะครับ แต่ถ้าจะให้สวยต้องรดน้ำใส่ปุ๋ยนะครับ รดน้ำใส่ปุ๋ย เดินระบบน้ำนะครับ ตอนนี้ปลูกหญ้าแพงโกล่าอยู่ประมาณสัก 2 ไร่ 3 ไร่ น่าจะประมาณ 3 ไร่นะครับ ประมาณ 3 ไร่ได้อยู่หรอกนะครับ เดี๋ยวจะปลูกเพิ่มอีกนะครับ ปลูกเพิ่มอีกสักเล็กน้อยนะครับ สักนะครับ นู่นว่างๆนะครับ ที่ว่างๆตรงนั้นนะครับ บริเวณใกล้ๆกับคอกวัวนะครับ จะปลูกเพิ่มนะครับ ปลูกเพิ่ม บริเวณนี้อาจจะปลูกเพิ่มในอนาคตนะครับ ปลูกเพิ่มในอนาคต หญ้าแพงโกล่านะครับ เพื่อให้เพียงพอต่อน้องวัวนะครับ และอีกพวกหนึ่งก็จะปลูกติดถนนนะครับ นู่นจะปลูกเพิ่ม ฝั่งนี้มันน่าจะปลูกไม่ได้ครับ น้ำเยอะมากนะครับ ฝั่งนี้น่าจะปลูกตรงนู้น นู้น นู้น ติดถนนเลยนะครับ ทำไมถึงปลูกติดถนน เพื่อให้คนผ่านไปผ่านมาได้เห็นนะครับ ความเขียวชอุ่มของหญ้านะครับ ความเขียวชอุ่มของหญ้า แล้วก็ง่ายต่อการขายด้วย ถ้าเราจะตัดขายนะครับ ขายก็แพงโกล่าก็อยู่โลละ 5 บาทนะครับ โลละ 5 บาทนะครับ สำหรับเกษตรกรเลี้ยงวัวนะครับ อาชีพเลี้ยงวัว ผมก็เพิ่งเริ่มนะครับ เริ่มวางแผน วางแผนได้ประมาณเมื่อเมษาปีที่แล้วครับ ปลูกช่วงเมษาปีที่แล้ว พฤษภา พฤษภาไม่ใช่เมษา พฤษภานะครับ พฤษภาแล้วก็เข้าเดือน 6 เดือน 7 มาฝนมาทีนี้ พอฝนมาหญ้าเจ้าถิ่นเยอะมากนะครับ เอาไม่อยู่นะครับ ดีนะครับ หญ้าเจ้าถิ่นช่วงนี้ตายเรียบร้อยนะครับ พอถึงหน้าแล้งหญ้าเจ้าถิ่นไม่มีนะครับ นี่ครับ บรรยากาศนะครับ หญ้าสวยๆครับ หญ้าสวยๆเลย ถ้าน้ำเพียงพอนะครับ ไม่ต้องให้น้ำขังนะครับ อย่าทำให้น้ำขัง หญ้าพวกนี้ไม่ชอบน้ำ แต่ขาดน้ำไม่ได้นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ครับ กับ BaiBle Channel ฟาร์มวัว ปลูกหญ้าแพงโกล่าเลี้ยงวัวครับ สวัสดีครับ